โอ้มาแล้วตัวเห็ดละโงกนี่มาแล้วมาแล้วเห็ดละโงกมาแล้ว เห็ดปวกก็มาคือกัน เห็ดปวกเห็ดละโงกมาแล้ว เห็ดเผิงหน่อยก็มี นี่มีตลอดเห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะนี่มีตลอดเห็ดเพาะนี่
เพาะจ้าเป่ากินนะคะ
โอ้ยเฝ้ากินเลยจิโปมตัวนี้
พี่ปูมค่ะ
โอ้
กำลังใส่ขี้อยู่
กิโปมกิโปม กำลังใส่ขี้ก็มี ใส่ขี้ให้ด้วยก็มี
แม่นค่ะ
ไม่กินนะถ้าไม่ใส่ขี้แม่ไม่กินนะว่าติใส่ขี้เบิดเต็ม <laughs> เห็ดเพาะครับพี่น้องเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็ยังสวยๆใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับดอกยังอ่อนอยู่นะครับไส้ขาวๆนะครับเห็ดเพาะเห็ดละโงกอันนี้ได้แล้วจะไปให้พี่สาวนะครับเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดปวกนะครับ จะไปให้พี่สาวบนสร้างบ้านนะครับเพิ่นอยากได้เห็ดละโงกกับเห็ดปวกคันมีซื้อให้เอื้อยในเด้อว่าซั่นก็เลยได้แล้ว ครับ แน่ คุณนายของข่อยแพ็คไป
แพ็คแล้วล่ะจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะมีอะไรบ้างมีมะนาวโห่สองถุง
ค่ะ
แล้วก็เห็ดปวก
ค่ะ
อ่าเห็ดปวกถุงหนึ่งเนาะโอเคครับห่อแล้วเด้อพี่สาวเด้อเดี๋ยวจะส่งให้เด้อในเห็ดปวกนะครับมะนาวโห่ นะครับ
หัวน้องเป็นยังคือได้เป็นคุณนายวะ
อ้าว แก้วเลยแก้วเลย <laughs> ไม่ยังคือยวกให้กันละทางนั้น
โอ้ยเจ้าบ่เอาเอิ้นมาบ่มา
โอ้ ขายขายคุณแม่ขายขาย โอ้เห็ดเห็ดละโงกขาว มันออกว่าท่านหลายดอกพี่น้องเขาแต่ออกเขาแต่เริ่มออกนะครับเห็ดละโงกเขาแต่เริ่มออกนะครับแต่ว่าราคาสิสูงในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาถ้ามันออกหลายๆจังว่ากัน อืม มื้อมื้อก็สิได้กลับอู้ยังนี่ อู้ยมันเห็ดซีน
จวด
ปาดใหญ่กว่าไหนอีแม่ก็อีกว่าเป็นเห็ดซีน <laughs> เห็ดอิหยังก็เห็ดเพิง
ไอ้เพิง
ว่าเป็นเห็ดซีนพี่น้องอุ้ยจังได๋มาใหญ่คักใหญ่แน่แต่ เออตาสะอ่อนเนี่ยเอาเอาเอา จวดจัดจวดจัด
เฮ็ดอันนี้หลายๆว่าซั่น
หลาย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 ขายยังไม่ใหญ่เนี่ยมันนี่เจ้าจิโปมบ่ โอ้ย จิโปมจินุ่น เห็ดเพาะเอามัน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 
หมานหมาน
บ่ได้รอโดนละตลาดก็ได้ค่าแต่ไปพูดรถ
เมาให้ได้ยังเป็ดถุง
อู้ไปเอาอยู่ <laughs> อัน
จะส่งให้เท่าใด
ราคาอันแม่ค้าคือกัน ไม่ยังเฮ็ดยังบ่นี่ลอยๆอยู่หั่น นี่เห็ดปวกกะงามกำลังจุ่มๆเลย เห็ดเพาะกะงาม ได้ยินแต่เอิ้นว่าไอ้ร้อยไอ้ร้อยอยู่ทางพี่โอ้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งเห็ดปวกเพิ่นอ้าวเบิ่งให้เพิ่นแน่ซั่นน่ะเห็ดปวกงามงามสามคนบ่ <laughs> งามกว่าคนอีกโอ้ยเนาะ เห็ดปวกงามเพิ่นว่างามกว่าคนพุ่นน่ะอุ้ยคือดอกตุปูติมีตะมูตะมิดีแท้นี่
ตัวนี้เฮ็ดบาท
โอ้เห็ดบ้าน
จ้า
อันนี้เห็ดป่า
จ้า
ห่วยมาสร้างว่าแท้
คนละดินตัวนั้นดินเราตัวนี้ดินโขก
โอ้ โอ้เห็ดโคก วางซั่นน่ะไม่เห็ดบ้านว่าซั่นปลูกเทิงเฮือนติพร้อมสิว่า
จ้า
เห็ดบ้านบ่แมนก็คือเห็ดโคกกับเห็ดดง เห็ดโคกกับเห็ดปลาอหย่างก่อนปลาดงดิบบ่ มันก็เลยคนละดินอืม อ้าโธ่ เห็ดเพาะนี่ยังหลายอยู่ เห็ดปวกหัวแต่มาเห็ดละโงกก็มีเล็กน้อยครับพี่น้องเห็ดละโงกกำลังมีมายอมมาแยมบ่หลายดอก นะครับ มันยังไม่ได้ออกเต็มที่แต่ว่าตอนนี้เร่งเห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ นะ โอ้คือคืนคือคืนพี่น้องคือคืนคือคืน ของปลาเฮ้ามาเนี่ยคือคืนอีกแล้ว คัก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  อืม คือคืนคือคืน
เว้าเป็นบ่
โอ้ยอดบักบวบอ้อมใส่กบเนาะเอ้ยน้ำยานางก็มีผักกระแยงผักอีตูบักบวบ หน่อไม้ โอ้นี่ปอกแล้ว โอ้ยนางปอกขายพร้อม แน่นอนแน่นอน อีหยังนั่นอีหลอก โอ้ลำอีผุก อืมลำอีผุก โอ้ยกระปุกกะปิ อีกระปุกกะปิเอาซะแล้ววะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปลาตองปลาหยังแน่ก่อนนี่ อู้ปลาหยังนี่ปลาสลาม ปลาสลามน้ำโขง อู้ปลาเพียไหม
โอเค
ตัวใดสั่งมึงดูจักตัวหนึ่งดู
เอาตัวหน่อยใหญ่เลยบ่
โอ้สิกินเบิดบ่
อ๋อสีเอาตัวใหญ่ให้ได้ดิ
บ่ ปลาโล
สอง
โลครึ่ง
แมน
โลครึ่งตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้โลเจ็ดขีดบ่
แมนสองร้อยห้าสิบ
โอ้เดี๋ยวบังดูสั่งมึงดู
เดี๋ยวก็ได้
โลเจ็ดขีด
เอาออกจากถุง
โอ้ ปลาตองใหญ่เสียไหมผู้เฒ่าลาบสันดอกโอ้โลเจ็ดขีด
แมน
โลหกขีดกว่าเจ็ดขีด
เจ็ดขีดสองร้อยยี่สิบ
อืมปลาตองใหญ่
สองร้อยห้าสิบสองห้าสองเศร้าเอาตัวใดพี่
บ่
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งไปให้
ผู้เฒ่าลาบ
เอาสองหาเนาะเอาสองสี่นำ
บ่เอาสั่นบ่เอาเอาไป
โอเค อยากขาย
เอา
อยากขายใส่น้ำแข็งเนาะ
เออผักกระเนียมจังหน่อยนี่เด้อนี่
ค่ะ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 
ใส่น้ำแข็งก็ได้ ขอเสียเมื่อให้ผู้เฒ่าลาบ ได้ปลาเมื่อน้ำพี่น้องอุ้ยผักหนามยังไงมาโพดตัวนี่อืดผู้ใด เก็บไปเก็บมาแต่สายมาหยอดงามแต่ผักหนามนี่ ปาดโธ่ ปลาเมซอนมันตัวนี้ อุ้ยผักหนามผักหนามอืม
แล้วมาเอาเนาะ
เออจ้าจ้าเดี๋ยวอันไรอันเก็บเงินผมไปเลยครับลูกพี่ อยากได้ชุดหมอลำดิ อ๋อ ลูกพี่อยากได้ชุดหมอลำ หาชุดหมอลำชุดเพชรให้เพิ่นแน่ว่าสันเพิ่นว่า แล้วหาเบิ่งให้ลูกพี่หาเบิ่งให้ ครับผมอืม ไปได้แล้วก็สิออก ไปส่งให้เอื้อยแล้วก่อนมันสิสวยนะครับเห็ดปวกเห็ดละโงกนะครับเอื้อยเพิ่นสั่งมาเดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นครับเห็ดละโงกก็ได้สามสี่กระทงนี่ละเห็ดปวกอีกนะครับอาสิไปให้เอื้อยเพิ่นเพิ่นสั่งมานะครับอยากกินด่วนๆว่าซั่นก็เลยสั่งด่วนๆเลยว่าให้อดเอาแน่อีกจักประมาณอาทิตย์นึงก็ได้ดอกเราก็บ่อดเราอยากกินแห้งก็เลยสิส่งให้เรานะครับอ่ะโอเคไปบัดนี่แล้วล่ะบ่ไปส่งอีกของมาแล้วกองมาแล้ว
ยังประมาณหนึ่งหัน
เต้โอ้ยยังวะถ่ากล้องได้เลยนี่
อ้วนผู้บ่แถว
คึกครื้นคึกครื้นอีกแล้ววันนี้จ้าเอาปลาตองไงมาเฮ็ดเบิ่งดูบาดนี่ทีมงานล้างเห็ดกินลาบปลาตองเบื่อเห็ดแล้วว่าซั่นผู้ล้างเห็ดนี่กินลาบปลาตองมานี่ปลาตองไงมาเตรียมการผู้ใดสิเป็นผู้สำแหละโอ้ยเป็นตาซีนหลายคัก
โอ้เขาไปให้ในครัวให้ตัวนี้
บ่เลี้ยวคั่วจังได๋เอามาเป็นตัวโลดปลาตองกายใหญ่
บอกไว้
อืมมาลาบปลาครับบัดนี่จวดจาดจวดจาดฮอดบ้านแล้วก็มาลาบปลาสู่ผู้เฒ่ากินนะครับทีมงานล้างเห็ดข่อยมากินลาบปลาเห็ดเบื่อแล้วว่าซั่นแม่ใหญ่ว่า <laughs> เพิ่นจะกินลาบปลาก็เลยซื้อปลามาลาบให้เพิ่นเอาบ่วงขูดเอาซีนมันเนาะยายอืมตัวบักใหญ่นึง
ลอกหนังมันออก
สันออกก่อน
หัวมันก็ต้มใส่ผักกะแยง
เมื่อหลัง
เอาผักกะแยงเข้ามาเลยกับอีตูว่างั้น
มันติดตีนมันเลยน้ำล้างเขาก็เป็น
ล่างบ่
เออ
ล้างออกก่อนจังสิมาคั่ว
เอาน้ำมาล้างอยู่นี่
มันค่าน้ำแข็งอยู่
ก็ยานมันมืนก็ว่าคั่วออกจังละ
เอาจวด เอาล้างน้ำมาแล้วบัดนี้โอ้ยตัวใหญ่ดีเนาะนี่ล่ะซีนมันจังหลายยาวตัวน้อยปลาตองนั่นตัวน้อยมันมีแต่ก้างพอลาบ่ได้ไปเวียกใส่บ่บัดนี้พักซะก่อนเอาโอ้มื้ออื่นสิไปร้อยเอ็ดสิเอาเห็ดเพาะไปนำ
อืม
นี่เด้สามถุงนี่เห็ดเพาะได้นี่โอ้สิไปนอนคืน
อืม
ปาดโธ่ซีนมันแต่หลายเนาะใหญ่เนาะเอาลาบลาบพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลาก่อนนะพี่น้องเด้อ
ไม่อยากน้ำบอก
มื้ออื่นมื้ออื่นคนส่งหยุดมื้ออื่นเนี่ยบ่ได้ส่งแล้วรถมันอังหลายเขาว่ามื้อนี้ไปถ่าจนบ่ายโมงเพื่อสิแล้วมื้อนี้เบิดมื้ออ่ะโอเคฮอดบ้านแล้วลาบปลาก่อนพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ